สวัสดีครับ นี่คือช่องเล่าหนังสตูดิโอช่องสำหรับคนที่รักการดูหนังแต่ไม่ค่อยมีเวลาดู เราจะมาสปอยหนังและเล่าหนังให้คุณฟังสำหรับคนที่ไม่ต้องการฟังการสปอยก็สามารถข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้นะครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว let's go! สวัสดีครับ ผมจ้านะครับจากช่องเล่าหนังสตูดิโอวันนี้ผมจะมาเล่าหนังเก่าให้ฟังเรื่องหนึ่งหนังมีชื่อเรื่องว่า The English Patient เป็นเรื่องราวของพยาบาลสาวที่ได้รักษาชายคนหนึ่งที่ความจำเสื่อมจากอุบัติเหตุเครื่องบินตกในช่วงเวลาสงคราม เขามีเพียงสมุดเล่มเดียวติดตัวมาด้วย แต่ทว่าเรื่องราวความรักต้องห้ามของเขาที่อยู่ในสมุดนั้น มันได้สร้างแรงบันดาลใจให้หลาย ๆ คนที่ได้ฟัง แล้วเรื่องราวของเขาจะจบลงยังไง ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ แต่ก่อนจะไปฟัง ผมขอกำลังใจด้วยนะครับ คนละ1ไลค์ หนังเปิดเรื่องมาที่สองหนุ่มสาว ในเครื่องบินส่วนตัวขนาดเล็กกลางทะเลทราย โชคร้ายที่พวกเขาบินผ่านทหารฝ่ายเยอรมัน เครื่องบินก็เลยถูกยิงกระหน่ำนะครับ จนตกลงมากลางทะเลทรายนั่นเอง หญิงสาวได้เสียชีวิตแล้ว ส่วนชายหนุ่มโดนไฟคลอกอาการสาหัส ชาวเผ่าเบดูอินเข้ามารวบรวมของมีค่าของพวกเขา แล้วนำตัวเขาไปรักษาต่อที่เผ่า และภาพก็ได้ตัดมาที่นางพยาบาลสาวฮาน่าผู้คอยดูแลทหารในช่วงสงคราม เธอเพิ่งได้รับข่าวร้าย ว่าสามีที่ถูกส่งไปรบโดนยิงตาย แต่ทว่ายังไม่ทันได้เสียใจนะครับ ค่ายอพยพก็โดนโจมตีอย่างหนัก ฮาน่าและทุกคนต้องพยายามเอาชีวิตรอดด้วยความยากลำบาก จากนั้นชายที่ถูกไฟคลอกจนผิวหนังเสียหายอย่างหนัก ได้ถูกส่งตัวมารักษาที่ศูนย์พักฟื้นในอิตาลีที่ฮาน่าประจำการอยู่ เขาจำอะไรไม่ได้เลยนะครับ แม้แต่ชื่อของตัวเอง รู้แค่ว่าเขาไม่ใช่คนเยอรมัน มีเพียงผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาเห็นในความคิด และเข้าใจว่าเป็นภรรยา แล้วพอสงครามใกล้จบ พยาบาลและผู้ป่วย รวมถึงพวกทหารได้เดินทางกลับบ้าน แล้วฮาน่าก็ได้พบกับความสูญเสียอีกครั้งนะครับ เมื่อรถคันที่เพื่อนของเธอนั่ง โดนระเบิดรุนแรงระหว่างทาง หัวใจเธอแตกสลาย คิดว่าตัวเองถูกสาปใครที่เธอรักต้องพบจุดจบ คือความตายทั้งหมด ฮาน่าสังเกตว่าคนไข้ชายที่ถูกไฟคลอกกำลังจะตาย เธอก็เลยตัดสินใจจะพาเขาไปพักฟื้นที่โบสถ์ร้าง และให้คณะเดินทางล่วงหน้าไปก่อน เพื่อนๆก็พยายามค้านนะครับ แต่ฮาน่าก็ไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้ว เธอดื้อดึงจะพาผู้ป่วยชาวอังกฤษคนนี้ไปพักในโบสถ์ให้ได้ สุดท้ายทุกคนก็ต้องยอม ผู้ป่วยคนนี้นะครับ มีสมบัติเป็นสมุดบันทึกเล่มหนาเหลือเพียงอย่างเดียว แล้วหนังก็พาเราย้อนกลับไปดูชีวิตของชายคนนี้ เขามีชื่อว่าอัลมาชี เป็นนักสำรวจทำแผนที่ ก่อนหน้าที่สงครามจะเริ่ม เขาและคณะกำลังเดินทางสำรวจทั่วทะเลทราย แล้ววันหนึ่งมีคู่สามีภรรยาที่เป็นนักท่องเที่ยวมาเข้าร่วมขบวนด้วย ซึ่งก็คือเจฟฟี่และแคทเธอรีน แต่กลับมาที่ปัจจุบันนะครับอัลมาชีอาการยังหนักอยู่ต้องพึ่งมอร์ฟีนเป็นหลักเวลาว่างฮาน่าจะมาอ่านบันทึกเล่มหนาให้เขาฟังมีตอนหนึ่งที่เล่าเรื่องของพระราชินีในตำนานและมันได้เตือนความทรงจำของเขาว่าแท้จริงแล้วแคทเธอรีนเนี่ยเคยเล่าเรื่องนี้ให้ฟังตอนทุกคนอยู่ในคณะสำรวจด้วยกันนั่นเป็นตอนที่เขาเริ่มชอบแคทเธอรีนขึ้นมานะครับทั้งที่เธอมีสามีอยู่แล้วและเขาก็แอบชอบเธอมากขึ้นทุกวันด้วยแล้วเช้าวันต่อมาระหว่างฮาน่าทำสวนอยู่ก็มีชายคนหนึ่งแวะมาที่โบสถ์เขาแนะนำตัวว่าชื่อเดวิดเป็นเพื่อนของเพื่อนเธออีกทีและจะขอพักอยู่ที่นี่สักพักหนึ่งเพื่อทำงานของกองทัพฮาน่าไม่อยากให้อยู่ด้วยเท่าไหร่นะครับแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ที่จริงแล้วเดวิดคนนี้มาที่นี่อย่างมีจุดประสงค์เขาเองเคยอยู่แถวแอฟริกากลายเป็นว่าเขารู้จักอัลมาชีก่อนหน้านั้นด้วยแต่ทว่าอัลมาชีน่ะจำเขาไม่ได้เลยแล้วหนังก็ได้ย้อนกลับไปตอนที่อัลมาชีแอบตามแคทเธอรีนไปที่ตลาดทั้งสองคนเจอกันในงานเลี้ยงพวกเขาเต้นรำกันอย่างน่าชื่นตาบานในขณะที่สามีของแคทเธอรีนก็นั่งมองอยู่ต่อมาฝ่ายสามีต้องกลับไปที่กรุงไคโรเพื่อทำงานบางอย่างแล้วทิ้งภรรยาเอาไว้ที่นี่อัลมาชีก็เตือนว่าทะเลทรายมันโหดร้ายทารุณกับผู้หญิงจะทิ้งเธอไว้ที่นี่จริงๆเหรอแต่คนที่เป็นสามีก็ยังยืนยันว่าเธออยู่ที่นี่ได้เพราะเธอรักทะเลทรายรักการท่องเที่ยวและนั่นก็คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ความสัมพันธ์ต้องห้ามเริ่มเลยเถิดมากขึ้นเรื่อยๆแล้ววันหนึ่งฮาน่าก็ได้เจอเปียโนเก่านะครับเธอนั่งเล่นเปียโนด้วยความเพลิดเพลินผู้หมวดฝ่ายเก็บกู้ระเบิดก็วิ่งมาเตือนให้หยุดเล่นเพราะพวกเยอรมันยังอยู่ทุกที่และก็ชอบซ่อนระเบิดไว้ในเปียโนด้วยซึ่งมันก็มีจริงๆนะครับผู้หมวดกับลูกน้องเริ่มเก็บกู้ระเบิดและฮาน่าก็ได้เริ่มทำความรู้จักกับคนใหม่ๆท่ามกลางทะเลทรายอันร้อนระอุอัลมาชีและแคทเธอรีนเดินทางด้วยกันทั้งสองพูดคุยกันมากขึ้นเส้นทางสำรวจลำบากลำบนแต่เธอก็ไม่เคยทำตัวเป็นภาระเลยเขาค้นพบถ้ำที่มีอารยธรรมเก่ามีภาพเขียนผนังรูปคนว่ายน้ำอัลมาชีก็เลยเรียกเมอร์ด็อกเพื่อนสนิทแล้วก็ให้ทุกคนมาดูจากนั้นก็ทำการสำรวจกันต่ออย่างละเอียดหลังจากนั้นทั้งคณะก็เดินทางกันต่อนะครับแต่รถคันที่อัลมาชีนั่งเกิดอุบัติเหตุพลิกตกเนินทรายรถคันอื่นที่เหลืออยู่มันทุกคนและข้าวของไม่ไหวต้องมีบางคนอยู่ที่นี่เมอร์ด็อกก็เลยอาสานะครับว่าจะไปหาของมาซ่อมรถที่พังสรุปแล้วแคทเธอรีนเลือกที่จะอยู่ที่นี่ต่อกับอัลมาชีและก็คนอื่นอีก 2-3 คนตกดึกเธอก็นั่งสูบบุหรี่อยู่บนเนินทรายแล้วจู่ๆก็เกิดพายุทะเลทรายพัดมากระทันหันทุกคนรีบเก็บข้าวของและใช้รถเป็นที่กำบังและการที่ทั้งสองคนนะครับต้องอยู่ใกล้กันเป็นเวลานานและค้นพบว่าพวกเขาก็มีความสนใจที่คล้ายกันมากนั่นก็ยิ่งทำให้มีใจให้กันมากขึ้นแล้วเช้าวันต่อมาพอพายุสงบลงหมดแล้วแต่ภูมิประเทศมันเปลี่ยนไปมากเมอร์ด็อกที่ขับรถกลับมาก็ดันมองไม่เห็นพวกที่รออยู่ร่องรอยมันหายไปหมดเกลี้ยงเขาเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าทรายได้ทับคนอื่นอยู่ด้านล่างทั้งสองคนก็เลยช่วยกันขุดทรายออกจนเจอกับรถอีกคันแล้วก็รีบเปิดประตูรถออกมาทุกคนก็เลยรอดชีวิตมาได้ พอตกกลางคืนอามาชีก็จุดพลุขอความช่วยเหลืออีกรอบแคทเธอรีนสารภาพความจริงว่าสามีของเธอไม่ได้ไปกรุงไคโรเขาไม่ได้เป็นนักท่องเที่ยวแต่เป็นสายลับเครื่องบินเป็นของกองทัพอังกฤษที่ให้มาทำภารกิจเพื่อเอาแผนที่ทางอากาศของแอฟริกาอามาชีก็เลยถามด้วยความหวังนะครับว่าแล้วเรื่องแต่งงานล่ะมันเป็นจริงด้วยหรือเปล่าแต่ก็น่าเสียดายที่มันเป็นความจริงต่อมาคณะสำรวจที่เหลือกลับมายังกรุงไคโรหลังภารกิจเสร็จสิ้นทั้งสองคนพยายามหยุดความสัมพันธ์ต้องห้ามไว้เพียงแค่นี้แต่ท้ายที่สุดมันก็แปลเปลี่ยนเป็นความสัมพันธ์ทางกายแคทเธอรีนยังรู้สึกผิดกับสามีอยู่ส่วนอัลมาชีก็มีความคิดว่าในท้ายที่สุดแล้วเธอก็คงจะลืมเขาทั้งสองคนก็เลยห่างจากกันแต่ว่าพวกเขาก็ยังลืมกันไม่ลงอยู่ดีนะครับอามาชีแอบมาเจอเธอในงานฉลองคริสต์มาสและก็ได้มีความสัมพันธ์กันโดยที่มีผู้คนในงานมากมายและก็ไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นสามีของเธอเดินตามหาเธอไปทั่วเธออ้อนขออยากกลับบ้านแต่ว่ามันยังกลับไม่ได้เพราะกำลังมีสงครามพอเขาเข้ามากอดหอมแล้วก็ได้กลิ่นแปลกๆเธอก็รีบลุกเดินหนีทันทีและพอถึงวันครบรอบแต่งงานสามีของเธอก็โกหกแคทเธอรีนว่ามีงานด่วนจะไม่อยู่หลายวันแต่ว่าจริงๆแล้วเขาจะทำเซอร์ไพรส์นะครับและฉากนี้ก็จะเปิดเผยด้วยว่าเดวิดคนที่มาพักในโบสถ์เคยทำงานกับสามีของแคทเธอรีนเขาก็เลยรู้จักอัลมาชีด้วยหลังจากนั้นสามีของเธอก็ได้ซื้อดอกไม้แล้วก็นั่งรถมาหาเพื่อเตรียมเซอร์ไพรส์เธออย่างเต็มที่แต่ดันเจอเซอร์ไพรส์กลับนะครับเพราะเห็นแคทเธอรีนวิ่งขึ้นรถออกไปข้างนอกต่อหน้าต่อตาเธอมาหาอัลมาชีนั่นเองทั้งสองคนไปเดินเล่นด้วยกันอย่างมีความสุขเขาซื้อของซื้อปลอกนิ้วให้เธอด้วยพอเธอกลับมาบ้านสามีก็ยังแอบเฝ้ามองอยู่ด้วยความช้ำใจสุดๆทางด้านฮาน่านะครับตอนแรกเธอก็ปิดกั้นตัวเองแต่วันนี้เธอเอาน้ำมันมะกอกมาให้ผู้หมวดใส่ผมจะได้สระผมง่ายๆความสัมพันธ์มันเริ่มดีขึ้นและพอเดวิดเข้ามาหาคนป่วยอามาชีก็เลยถามว่าใส่ถุงมือทำไมแล้วหนังก็ได้ย้อนกลับไปให้เราเห็นว่าตอนระเบิดลงที่สำนักงานมีพวกเยอรมันส่งสายลับมาเอาแผนที่ไปและทุกคนก็เชื่อว่าอามาชีคือสายลับทำงานให้เยอรมันเดวิดโดนพวกเยอรมันจับไปทรมานเพราะเป็นสายลับของอังกฤษและเขาก็ได้เสียนิ้วโป้งไปและนี่ก็คือเหตุผลที่เขาแค้นอัลมาชีมากๆจนได้ตามมาถึงที่นี่ย้อนกลับไปที่อดีตอีกครั้งนะครับตอนเพื่อนสนิทมาบอกอัลมาชีว่ามีคำสั่งจากอังกฤษให้หยุดการสำรวจทุกอย่างเพราะสงครามเริ่มขึ้นแล้วแผนที่มีความสำคัญมากชาติมหาอำนาจเชื่อว่าถ้าได้ครอบครองทะเลทรายก็จะได้ครอบครองแอฟริกาหลังจากนั้นอัลมาชีก็มาเจอกับแคทเธอรีนเธออยากจบกับเขาเพราะทนความรู้สึกผิดไม่ไหวแล้วเขาพยายามรั้งเอาไว้แต่มันก็ไม่ได้ผลในงานเลี้ยงอำลาเขาทำตัวแปลกๆเหมือนคนเสียสติและหึงเธอที่ไปเต้นรำกับคนอื่นโกรธที่เธอยังปั้นหน้ายิ้มอย่างมีความสุขทั้งที่เขาทุกข์ใจจนจะเป็นบ้าอยู่แล้ว ทางด้านฮาน่านะครับหลังเฝ้าไข้จนดึกผู้หมวดก็ได้จุดเทียนให้เธอเดินไปหาเขาที่บ้านพักทั้งสองคนออกไปชมงานศิลปะด้วยกันในโบสถ์ด้วยวิธีแผลงๆและก็สนุกสนานกันไปตามเรื่องจนไปมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งต่อกันในตอนเช้ามีเจ้าหน้าที่มาตามผู้หมวดให้ไปเก็บระเบิดฮาน่าไม่อยากให้เขาไปเพราะเธอกลัวว่าเขาจะตายเหมือนคนรอบตัวเธอที่ตายไปหมดแต่มันเป็นงานที่เขาทำอยู่แล้วทุกวันนะครับฮาน่าก็เลยปั่นจักรยานตามไประหว่างที่กู้ระเบิดอยู่นั้นก็มีรถถังขับมาบนสะพานทำให้งานของผู้หมวดยากขึ้นไปอีกโชคดีที่เขาตัดสินใจตัดสายถูกระเบิดก็เลยไม่ทำงานและพวกทหารก็มาพร้อมกับข่าวดีว่าสงครามได้จบแล้วเยอรมันแพ้สงครามไปแล้วจากนั้นฝนก็ได้ตกลงมาทุกคนพากันอุ้มอามาชีใส่เปลออกมาเฉลิมฉลองด้วยความยินดีฮาน่าเต้นรำอย่างสนุกสนานผู้คนข้างนอกก็เช่นกันนะครับแต่แล้วก็มีเหตุสะเทือนขวัญเพราะว่าลูกน้องของผู้หมวดคนหนึ่งโดนระเบิดตายระหว่างการฉลองทำให้เขาเสียใจมากขังตัวเองอยู่แต่ในห้องแล้วเดวิดก็ได้เข้ามานั่งคุยกับอามาชีแล้วก็บอกว่าทุกคนเนี่ยคิดว่าคุณเป็นสายลับแม้แต่เพื่อนสนิทของคุณเองอามาชีก็รีบปฏิเสธไปนะครับแล้วหนังก็ค่อยๆเฉลยว่าเพราะอะไรทุกคนถึงคิดแบบนั้นคือในตอนที่เริ่มสงครามใหม่ๆนะครับการสำรวจทะเลทรายต้องจบลงเมอร์ด็อกก็เลยตัดสินใจแยกทางแล้วก็ทิ้งเครื่องบินเอาไว้อามาชีเก็บข้าวของแคทเธอรีนและสามีของเธอก็เสนอว่าจะบินมารับเขากลับไคโรด้วยกันแต่ตัวสามีที่เป็นคนขับเครื่องบินน่ะก็ดันบังคับเครื่องบินพุ่งชนเขาโชคดีที่เขาไม่เป็นอะไรส่วนคนขับมาตายคาที่แคทเธอรีนก็บาดเจ็บสาหัสเธอเจ็บไปหมดทั้งร่างกายเขาก็อุ้มเธอเข้าไปในถ้ำพอเห็นเธอเอาปลอกนิ้วมาสวมเป็นสร้อยก็เลยแปลกใจไม่คิดว่าเธอจะเก็บมันไว้เธอก็เลยบอกว่าเธอสวมมันไว้อยู่ตลอดเวลาอามาชีถึงได้รู้ในตอนนั้นนะครับว่าเธอเองก็รักเขาเหมือนกันเขาถึงกับร้องไห้ออกมาเลยอามาชีต้องเดินไปหาคนมาช่วยเธอก็ขอร้องให้เขาสัญญาว่าจะกลับมาเพราะว่าเธอไม่อยากตายกลางทะเลทรายอย่างโดดเดี่ยวเขาก็ให้สัญญาหลังจากเดินเท้าอย่างยากลำบากมา3วันเขาก็มาเจอกับด่านตรวจพอแจ้งเรื่องแคทเธอรีนแล้วเจ้าหน้าที่ก็ไม่สนใจเลยเขาก็สติแตกนะครับพุ่งไปกระชากเจ้าหน้าที่อามาชีก็เลยโดนจับไปในทันทีในตอนนั้นตัวแคทเธอรีนเองก็เจ็บปวดมากจนทนไม่ไหวเธอเขียนจดหมายทิ้งไว้ไฟฉายก็ถ่านหมดอีกพวกเจ้าหน้าที่เข้าใจว่าอามาชีเป็นเยอรมันก็เลยจับเขาไปขังกับนักโทษเขาหลบหนีระหว่างเดินทางโดยการกระโดดลงจากรถไฟนะครับความหวังจะช่วยแคทเธอรีนเริ่มลิบหลี่ลงทุกทีแต่เขาก็ยังไม่ล้มเลิกสัญญาที่ให้เอาไว้นั่นก็เลยทำให้อัลมาชีนะครับจำเป็นต้องเอาแผนที่ให้กับพวกเยอรมันเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนกับน้ำมันเชื้อเพลิงเอามาเติมเครื่องบินที่เพื่อนสนิททิ้งไว้จากนั้นก็บินกลับไปหาแคทเธอรีนแต่มันดันเกิดเรื่องขึ้นซะก่อนพอเขาตื่นมาอีกทีความทรงจำทุกอย่างได้หายไปมีเพียงหมอที่เขียนว่า คนไข้คนนี้เขาคือคนไข้ชาวอังกฤษ อัลมาชีในบั้นปลายชีวิต คิดว่าแคทเธอรีนตายไปเพราะเขา มันผิดที่เขาไปรักเธอ เธอก็เลยมีชะตากรรมแบบนี้ พอเดวิดเข้าใจเรื่องราวทั้งหมด เขาก็รู้แล้วว่าอัลมาชีไม่ได้เป็นสายลับเยอรมัน และก็ไม่คิดจะฆ่าเขา ซึ่งเขาก็บอกว่าคุณฆ่าผมไม่ได้ เพราะผมมันได้ตายไปนานแล้ว ทางด้านผู้หมวดก็ถูกย้ายไปที่อื่นนะครับ เขาต้องจากฮาน่าไป ทั้งสองคนบอกลากันเพียงสั้นๆ ฮาน่ากลับมาดูแลอัลมาชี เขาขอให้เธอฉีดมอร์ฟีนให้เกินขนาด เพื่อที่เขาจะได้จากไปอย่างสงบ และเธอก็ยอมทำให้ทั้งน้ำตา แต่เธอก็เข้าใจดีนะครับ ว่าเพราะอะไรเขาถึงขอแบบนี้ ก่อนตายเขาขอให้เธออ่านบันทึกให้ฟัง แล้วเขาก็ค่อยๆหลับไป ด้วยถ้อยคำสุดท้ายที่แคทเธอรีนเขียนทิ้งเอาไว้ ในวาระสุดท้าย แคทเธอรีนเขียนบรรยาย ถึงตอนที่เธออยู่คนเดียว พูดถึงความรักที่เธอมีต่ออัลมาชี พอเขากลับมาถึงถ้ำเขาอุ้มร่างเธอเอาไว้บนเครื่อง และขึ้นบินโดยที่เธอนั่งอยู่ที่เบาะหน้า แต่แล้วมันก็เกิดอุบัติเหตุอย่างตอนต้นเรื่องนะครับ คือเครื่องบินถูกยิงตก เธอตายตั้งแต่อยู่ในถ้ำแล้ว ส่วนตัวเขาไม่ตายก็เหมือนตายทั้งเป็น หลังจากทุกอย่างจบสิ้นลง เดวิดก็แวะมารับฮาน่ากลับบ้านที่แคนาดา เธอเองก็จากไปโดยมีความทรงจำที่เจ็บปวดแต่สวยงาม ติดตัวไปด้วยเช่นกัน แล้วหนังก็ได้จบลง สรุปนะครับ อัลมาชีค่อยๆฟื้นความทรงจำจากเหตุเครื่องบินตก จนพบว่าตัวเองได้กระทำการที่เรียกว่าทรยศต่อประเทศชาติ เพื่อผู้หญิงคนเดียวที่ได้ชื่อว่าเป็นชู้รัก ที่เขาก็ปฏิเสธมาโดยตลอดนะครับ และแคทเธอรีนเอง เธอก็เป็นหญิงสองใจที่รักเขาหมดหัวใจคนเดียวเสมอมา ยิ่งไปกว่านั้น เธอต้องตายอย่างเดียวดายในถ้ำมืด กลางทะเลทรายโดยเก็บของส่วนตัวของเขาไว้แนบอก และคำพูดสุดท้ายของเธอก็คือ ที่รักฉันรอคุณอยู่ มันช่างยาวนานเหลือเกินในความมืดแห่งนี้ และมันก็สัมผัสได้นะครับถึงการรอคอยอันโหดร้ายเหลือเกิน แล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 7.4 คะแนน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปในลักษณะแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน หรืออยากจะให้สปอยหนังเรื่องอะไร ก็เขียนคอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ